มาพบกับช่องฟอร์ดพระประแดง by เรลินฟอร์ดใจดีกันนะคะ สวัสดีค่ะฟอร์ดพระประแดง by เรลินฟอร์ดใจดีค่ะ กับ channel YouTube ช่องนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมเรลินนะคะ กราบเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ผู้ชมใหม่นะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ ช่อง Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เรลินมีรถนะคะ แต่งหล่อๆเท่ๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆค่ะ มานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันถึงบ้านเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ ชมกันอยู่ตรงนี้แล้วโทรหากันได้เลยค่ะ กับวันนี้นะคะเรลินมากับรุ่นนะคะ New Ranger นะคะ Open Cab ในรุ่นของแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะคะของ XLT ค่ะ ที่ยังมีจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะในโมเดล 2021 นะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอกับ Next Gen Ranger นะคะ ในกลางปีนี้กันค่ะ รุ่นนี้ยังมีจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งนะคะ ก็ยังตามใจลูกค้าอยู่เช่นเดิมเช่นกันค่ะ กับรุ่นนี้นะคะในราคาตั้งจำหน่ายมาตรฐานนะคะ ของเขาจะอยู่ที่ 797,000 บาทนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะสำหรับวันนี้กับการแต่งคันนี้ แต่งตามใจลูกค้าจริงๆค่ะ ลูกค้าต้องการอะไรเราจัดให้ค่ะ เรามาดูนะคะว่าในคลิปนะคะมีการแต่งอะไรที่ลูกค้าอยากได้บ้างนะคะ เรามาพบกับในด้านของสมรรถนะตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ กับรุ่นนี้นะคะในรุ่นของเครื่องดีเซล 2.2 ลิตร VG Turbo นะคะ ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 160 แรงม้า แรงบิดที่ 385 นิวตันเมตร แล้วยังมาพร้อมกับระบบช่วงล่างนะคะ ที่เป็นระบบนะคะ ป้องกันล้อล็อกแบบ ABS ให้ทั้ง 4 ล้อ ระบบกระจายแรงเบรกแบบ EBD ให้ด้วยนะคะ ยังมาพร้อมกับระบบไฟหน้า ระบบปัดน้ำฝนนะคะ ที่ให้ความอำนวยความสะดวกสบายด้วยระบบออโต้และกุญแจรีโมทให้ถึง 2 ชุดกันค่ะ นะคะ แล้วก็ในสไตล์การตกแต่งวันนี้ที่บอกว่าตามใจลูกค้า ลูกค้าอยากได้อะไรบ้างเรามาชมกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ เราแต่งนะคะในชุดของกระจังหน้าทั้งชุดใหม่เลยนะคะ โดยยกการถอดชุดเดิมออกแล้วใส่ชุดใหม่กับ F150 ค่ะ สไตล์ของเขานะคะจะเป็นฟอนต์ตัวอักษร FORD นะคะ แล้วก็ไฟตัว C นะคะที่เป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของกันกระแทกด้านล่าง เราก็ยังจัดความเข้มดุดันให้เขาด้วยการพ่นสีดำทั้งชุดให้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟที่เป็นไฟสว่างนะคะ Daylight ให้ 3 ขีดแบบเต็มช่องยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความนะคะ ดูมีมิติแล้วก็โดดเด่นของกระจังหน้าเขาเลยค่ะ แล้วก็หล่อมาไม่แพ้กันนะคะ กับชุดไฟหน้าชุดใหม่ที่เราอัปเกรดให้นะคะ ในโคมไฟเดิมนะคะ เราจะทำการอัพนะคะ เป็นชุดไฟแบบสปอร์ตคีบมัสแตงนะคะ จะมี slide bar นะคะ เป็นไข่ปลาแบบนี้สีส้มนะคะ แล้วก็เป็นอะคริลิกนำแสงสีส้มนะคะ วิ่งเป็น step 3 ขีดนะคะ แล้วก็ยังทำในส่วนของดวงตาให้ดุดันด้วยสีแดง Devil Eye กันค่ะ แล้วยังมีวงแหวนนะคะ รอบดวงตาให้เพิ่มความเข้มด้วยการกรีดอายไลเนอร์ครอบโคมไฟหน้าให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่ทางโรงงานเราให้มาแล้วนะคะ มาดูสันโด่งๆคมๆของสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนค่ะ ตัวนี้นะคะ น้อยมากเลยนะคะ ที่จะเห็นตัวนี้ลูกค้านะคะ เน้นความเข้มด้วยทำเป็นรูปกระทิงนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้จะมีทั้งกระทิงนะคะ แรดแล้วก็ม้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบที่ต้องการได้เลยนะคะ กระทิงเราทำเป็นสีเทานะคะแล้วก็ทำสันนะคะให้เป็นสีเทาด้วย ตัวนี้จะเป็น step 3 สีนะคะ two-tone เลยนะคะ ก็จะเป็นเทานะคะ ตัดกับสีดำตัวรถแล้วก็สีดำด้านนะคะ ก็ทำให้ดูคมเข้มดุดันมากจริงๆเลยค่ะ เรามาพบกับด้านข้างตัวรถนะคะ ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กและยางที่เราเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้แม็กยางเป็น Extreme นะคะ ก้านสีดำแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับยางที่เป็นยาง all terrain นะคะ เป็นในรุ่นของ Monster AT 3 กันค่ะ ในซีรีส์ 26570 R16 กันนะคะ ซึ่งยางตัวนี้นะคะ สเปคของเขานะคะ จะมีความนุ่มเงียบนะคะ ในการขับขี่ทั้ง all road แล้วก็ออฟโรดนะคะ แล้วก็ดอกยางยังสวยมากๆเลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เราให้กันขนาด 6 นิ้วแบบเรียบแบบนี้เลยนะคะ การติดตั้งเน้นความ นี่แนบสนิทนะคะ ความเนียนของงานนะคะ ตัวนี้เราเข้าเซตโดยการติดกิ๊บล็อกนะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคน ไม่มีการเจาะทำลายตัวถังนะคะ ให้มีรอยมีรูค่ะ เราก็โดดเด่นไปด้วยนี่เลยค่ะ บันไดด้านข้างใหม่นะคะ ที่เราอัปเกรดให้กับทางลูกค้าค่ะ เป็นบันไดเหล็กนะคะ แบบตะแกรงแบบนี้เลยของ Limitless นะคะ ก็เป็นบันไดข้างนะคะออฟโรดเช่นกันค่ะ ลูกค้าต้องการมาเราจัดให้ค่ะ ก็จะเป็นตะแกรงนะคะ สามารถที่จะลุยออฟโรดนะคะโคลนหินดินทรายนะคะ ก็จะไม่เกาะนะคะ ที่บันไดข้างตัวนี้จะมีตะแกรงระบายได้อย่างง่ายดายแล้วก็ล้างทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ กราฟิกด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวนี้จะเป็นกราฟิกที่ทางเรานะคะ มีนำเสนอให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้แบบละลายเรามีให้เลือกกันมากกว่า 100 ลายกันเลยค่ะ หรือว่าถ้ายังไม่พอนะคะ ลูกค้าสามารถให้เราออกแบบให้ร่วมกับทางลูกค้าได้เลยค่ะ ติดนะคะ ฟิล์มอย่างดีให้เป็นแบบเซรามิกให้ด้วยนะคะ ป้องกันความร้อนได้ดีบดบังสายตามิจฉาชีพได้ด้วยนะคะ เป็นแบบทึบเวลาที่เรามองเข้าตัวรถ แต่ว่าเวลาอยู่ภายในรถนะคะ มองออกชัดใสเคลียร์แน่นอนนะคะ ไม่เป็นปัญหาต่อการขับขี่สำหรับลูกค้าแน่นอน ด้านบนค่ะ ติดราวหลังคาสปอร์ตให้นะคะ ทรง Wildtrak สีดำด้าน คิ้วกันสาดติดให้ทั้ง 4 ด้านช่องประตู แม้กระทั่งช่องแคบเลยค่ะ เราก็ใส่เบ้ารองมือ เปิดประตูให้นะคะ ฝาครอบน้ำมันให้ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับด้านท้ายนะคะอเนกประสงค์ไปด้วยนะคะ ขาดไม่ได้เลย roll bar เหล็กนะคะ แข็งแรงขายาวของ Outlander ค่ะ เป็นทรงขา ยาวแบบ6ขาแบบนี้เลยค่ะ ก็เอาไว้ใช้งานนะคะ ในด้านเชิงพาณิชย์ หรือว่าธุรกิจหรือการบรรทุกที่จะต้องมีการ มียึดเกาะนะคะ ในส่วนของสัมภาระนะคะ ด้านท้ายค่ะ ติดครอบไฟท้ายให้นะคะ เบ้ารองมือนะคะ จับแบบปลายดาบแล้วก็เพิ่ม ในเรื่องของสติกเกอร์ แล้วก็เปลี่ยนลายสติกเกอร์ของโรงงานให้ใหม่เป็นแบบนี้ได้ด้วยค่ะ กันชนท้ายค่ะ อัปเกรดให้เข้าชุดกับ roll bar เช่นกันค่ะ เป็นทรงขาออกของ Outlander นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีห่วงให้ลูกค้าใช้อเนกประสงค์ในการลากจูงได้ด้วย อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ทนทานแข็งแรงมากด้วยค่ะ แล้วก็ยังย้ายในจุดของเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณถอยจอดนะคะ ให้ลูกค้าติดที่ชุดกันชนชุดใหม่ให้ด้วยนะคะ จากเดิมที่โรงงานให้มาในชุดกันชนเดิมค่ะ แล้วพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เห็นโลโก้ Ford นูนแบบนี้นะคะ ทรงเดียวกับรุ่นของเจ้าพี่ Wildtrak เขาเลยนะคะ รุ่นใหญ่เขาเลยนะคะ ก็จะเป็นการอัพในส่วนของกล้องถอยจอดนะคะ เพิ่มความปลอดภัย อำนวยความสะดวกในเรื่องของการถอยจอดนะคะ ภาพขึ้นที่หน้าจอภายในตัวรถที่จะมีหน้าจอให้กับ รุ่นนี้เลยนะคะ เป็นหน้าจอซิงค์ใหม่ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ขึ้นภาพถอยจอดนะคะ แล้วก็ มีเซ็นเซอร์ของโรงงานนะคะ เพิ่มความปลอดภัยแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเจ้าคันนี้นะคะ ภายในตัวรถกันค่ะ เรามาพบกับภายในโฉมใหม่ของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ของรุ่นของ Open Cab XLT นะคะ ในรุ่นของเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดรุ่นนี้นะคะ จะสังเกตว่าเรามีเบาะหนังที่เป็นสีใหม่นะคะ ที่เป็นสีเทานะคะ เดินด้ายตะเข็บคู่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตดูเท่มากแล้วก็ ยังอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยการขึ้นรูปนะคะ เบาะหนังชุดใหม่สเปคโรงงานให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งนะคะในเรื่องของวัสดุนะคะ สีของวัสดุที่ลูกค้าต้องการนะคะ ให้จัดทำให้แบบนี้เลยค่ะ ก็เดิมของโรงงานเขาจะเป็นแบบผ้ามาให้ ซึ่งจะเป็นผ้าแบบกันน้ำมาให้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้ลูกค้าต้องการในการ ใช้งานที่มีความป้องกันได้ 100% นะคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังแบบทรงนี้เลยค่ะ ก็ดูหรูหราเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมีการติดตั้งเพิ่มนี่เลยค่ะ กล้องบันทึกนะคะ หน้าหลังนะคะ เป็นกล้องบันทึกวิดีโอนะคะ พร้อมกล้องถอยจอดนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องถอยจอดที่เราให้มาจากโรงงานนะคะ ก็ ที่เราอัปเกรดให้ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ในส่วนของกล้องการทำงาน ระบบแอร์เป็นระบบออโต้ให้นะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็หน้าจอที่เป็นหน้าจอในเรื่องของซิงค์ใหม่ 8 นิ้วตรงนี้นะคะ จะมีจุดที่เป็นไฮไลท์ของโรงงานให้มาก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ จนทำให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าทำงานหรือการจ่ายน้ำมันในห้องเครื่องถูกตัดจ่ายนะคะ จะมีการเชื่อมต่อนะคะ ไปยังหน่วยแพทย์ฉุกเฉินศูนย์นเรนทร 1669 ให้มาช่วยเหลือเรานะคะ เป็นระบบ Emergency Assistance นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จะสังเกตนะคะ พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ การใช้งานนะคะ ฟังก์ชัน multifunction ที่พวงมาลัย จะมีระบบ cruise control นะคะล็อกความเร็วแบบคงที่ให้ด้วย ระบบนะคะล็อกความเร็วในการขับขี่นะคะ การตั้งในส่วนของ My Key ให้กับการใช้กุญแจด้วยนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมนะคะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผล แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ควบคุมหน้าจอในส่วนของหน้าจอซิงค์ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายเป็นระบบ ควบคุมที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนอย่างที่บอกนะคะ ระบบ ไฟหน้าเป็นระบบออโต้ให้ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันท้ายคลิปนะคะว่าแต่งแบบนี้หล่อแบบนี้ โปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่ ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้อ่ะ เอากว้างๆดีกว่าเฮียแล้วก็ดำเนินมาถึงครบ จบหมดทุกจุดนะคะ ในการรีวิวเจ้ารถคันนี้นะคะ ในรุ่นของ Open Cab XLT นะคะ เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดกันค่ะ กับราคามาตรฐาน 797,000 บาทล็อตสุดท้ายนะคะ ก่อน Next Gen Ranger ในกลางปีนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสำหรับรุ่นนี้เรามีโปรโมชั่นจัดให้ทุกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ การแต่งแบบนี้นะคะใช้เงินออกรถนะคะ ตามวงเงินของลูกค้าได้เลยนะคะ สามารถกำหนดได้แต่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดแล้ว ทางธนาคารที่ร่วมแคมเปญนะคะ ก็มีงบเท่าไหร่ อยากออกรถแบบไหนสไตล์ไหนอยากแต่งแบบไหนนะคะ แจ้งเรลินมาได้ตามช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ID Line QR Code ที่ทิ้งไว้ให้ตลอดทั้งคลิปนี้เลยค่ะ เรลินนะคะฟอร์ดใจดีค่ะฟอร์ดพระประแดงนะคะออโต้แกลเลอรี่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ แล้วยังไงนะคะ ก็ลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะคะ ส่วนท้ายนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ